ค่ะกับสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุภารวยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามต่อปู่สุยเนาะค่ะเนาะค่ะ ว่ามีตัวดีตัวเด็ดจังใดบอหรือว่าเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดบอนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะเนาะค่ะวันนี้แอร์กับสิพาเขาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
เลขก็บ่เปลี่ยนเด้อก็คือมันก็มาเปลี่ยนอยู่นั่นเติงเขาเน้นมาตัวหนึ่ง
เน้นมาตัวหนึ่งยังไงปู่
เน้นมาจังซี่ให้สามตัวล่าง
เฮ้ยสามตัวล่าง
เออ
โอ้ยบ่แม่นดอกปู
เจ็ดแปดแปดว่าซั่นเดี๋ยวบัดนี้
สามตัวบนว่าสันเนี่ยสันสามตัวล่างว่ามีดอกว่าไปทั่วที่ไหล
สามตัวบนมันเคยก็บาดก็ให้ซื้อลอตเตอรี่
โอ้
เจ็ดแปดแปดสามตัวให้ซื้อลอตเตอรี่
เลขท้ายสามตัวว่าสันเนาะ
อืม
แม่นบ่
อืม
เลขเลขท้ายสามตัว
อืม
หน้า
อืม
สามตัวท้ายสามตัว
ตัวนี้ให้ซื้อลอตเตอรี่เจ็ดแปดแปดเนี่ย
บ่
เน้นมากคัก
เจ็ดแปดแปดเนี่ย
ๆเออหมอหนึ่งก็ซื้อไปร้อยใบแล้วก็ทัน
เจ็ดแปดแปดเนี่ย
เออ
อ่ะว่างมันจะได้ช่วงได้หมัน
ก็ ก็คือนั่นละบนเด็กธรรมดา
ครับ
ก็หกเก้าศูนย์สองตัวก็หกศูนย์เก้าศูนย์แต่เน้นหกศูนย์
งวดนี้เนาะหกเก้าซื้อว่าปู
ก็แล้วแต่แต่เพิ่นเน้นว่าหกศูนย์
อืม
ล่างคือมาเน้นเทื่อนึงแล้วมา
ว่าที่ซื้อที่เฮ็ดอันนั่นจังไดก็ปูว่าที่อยากซื้อที่เฮ็ดไอ้
อยากคือที่เฮที่พักสงฆ์
เฮ็ดสำนักสงฆ์ซั่นบ่เฮ็ดที่พักสงฆ์
อืมก็คือ
ไร่ละจักบาทเท่านี้
ไร่ละสามแสนห้าว่าซั่นโอ้สามหมื่นห้า
ไร่ละสามหมื่นห้า
อืม
พื้นที่ที่ใส่จักไร่จักสองไร่พอบ่หั่นปู
ก็จะว่าประมาณนั้นละแต่เพิ่นว่ามีอยู่เจ็ดไร่กว่าแปดไร่นี่ละว่าซั่นื
อ มเป็นยุโคกบ่ปูมันอยู่น้ำดอนน้ำไห้น้ำหน้า
เอออยู่ป่าไผ่อะป่าไผ่
หืม อยู่ป่าไผ่
อืม
โอ้เป็นเป็นที่ป่าไผ่บ่ปู
อืม
ก็เป็นตะน้ำขี่หลายแท้
ก็บ่หลายเนี่ยมันก็เป็นอยู่นี่ใกล้ๆนี่ละแต่ก็ไผ่มันหลายก็ไผ่ป่านะ
ก็ไผ่ป่าบ่ปวดแล้ว
เนื้อทางตัว
ก็พอดีตัวคันแม่ออกแม่ตนมามาจังหันจังเพี้ยนอัน
ต้ม
มอมพงผ้ารวยนี่ก็หาหน่อไม้ตัวมาต้มจังหันจังเพี้ยนก็ได้
เป็นนั่นละเด่นให้เด้อหกเก้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ เดี๋ยวก็อย่าลืมเด้อเจ็ดแปดแปดเพิ่นเน้นมาซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นเจ็ดแปดแปด
อืม
เน้นมาลางลอตเตอรี่
ไทยหน้าไทยหลังติ
อืมเดี๋ยวนี้ก็แปลกอยู่ดอกงวดนี้ ก็คือที่เขาดอกงวดนี้ เขาตรงๆนั่นละ
อืมหลังจากหันมานี่ฝันดีบ่บัดนี้ปู่ตั้งแต่ปล่อยเลขต่องวดมา
ก็ฝันดีเมื่อคืนก็ฝันว่าได้ ตีข้องตีละครั้งอยู่นี่ล่ะ ก็คือว่าได้
คันคันฝันจังซี่เป็นแบบใดบัดคันฝันจังซี่
ถือขึ้นตัว
คันฝันได้ตีละครั้งนี่ถูกบ่
เออแต่ว่าได้ตีไอ้ข้องนี่ถือ ก็คือว่าดวงดีแล้วนะนะเขามาแล้วนะ
อืม
เรียก
อืมอืมอืม
ก็คือเรื่องพวกกันที่เฮ็ดอันที่พระสงฆ์มันก็ต่อรับมาหลายพวกลงท่านนะเออเมื่อได้มาสิให้เก็บมาทายดอกแต่ดอก
อืม
อย่ามาฉลองกันอยู่บางทีนิโรธนะ
อืม
สามสี่เจ้า
อ้าวคือเว้าก็ยังมีเงินซื้อแล้วแต่ มีเงินซื้อไปเดี๋ยวนี้ดินเขาเจ้านี่
ก็บ่แล้วเนาะ
แน่ก็สิไปฉลองแล้วซั่นน่ะความหมาย
มันบอกว่าหันมาด้านหาบัด เลขเขางวดนี้
โอ้คันเรียกเขางวดนี้
อืมเขาตัวนี้ก็สร้าง
บ้านแม่นสิไปฉลองอยู่ที่เพิ่นห่วยมัน <laughs> แม่นหยังซุมนี้มาเฮ็ดหยังเบิ่มๆอยู่ที่กูอีกก็สิยากอีกแล้วเนาะปู่
อืมก็มีอยุธยาก็สิมาอยู่หั่นบ่ ท่านเห็น
อืม
แต่ก็ว่าเรียกออกได้จังมาแต่ดอก
ให้มันถูกตัวปู่งวดนี้คันถูก
ให้มันถือก่อน
ครับ
เออเฮ็ดยังเฮ็ดแล้วก็งวดเมื่อแล้วว่าเมื่อไปสามแสนกว่าน่ะจะไปซื้อที่ปูเนาะว่าซั่น
โอ้เราซื้อแล้วบ่
อืมเนี่ยเรามาซื้อเจ็ดแปดแปดร้อยใบ
ทั้งไหนล่ะทั้งทั้งไหนล่ะเพิ่นซื้อเบิดสามแสนกว่า
อยุธยา
อืม เพิ่นซื้อเบิดหลายปานใดก็ปู่
เมื่อก่อนเนี่ยซื้อห้าแปดตัวเดียว
ครับ
สามแสนกว่า
โอ้
โอ้แต่มันอยากด้วยหลายแต่เนาะ
วันนี้เพิ่นซื้อเบิดหลายปานใดปู่
งานนี้ก็ว่าท่านได้บอกแต่คือว่าเจ็ดแปดแปดซื้อร้อยใบ
โอ้
ซื้อลอตเตอรี่นะ
ครับ
เมื่อก่อนมาเมื่อสามแสนกว่าห้าแปดตัวเดียว มันถือก็
อืม
มันน่าจะถือให้เรา
โอ้ก็บ่ถูกให้ทานเราแน่เนาะ คันถูกก็สิพอได้ อันที่ได้ทางพอได้เฮ็ด สำนักสงฆ์อยู่ตัว
ก็เคยปีนี้ก็เคยเต็นง่ายแน่นอนละไปเฮ็ดสำนักสงฆ์แน่นอน
ปีนี้น่ะ
อืม
นั่นจังไดก็ได้ง่ายแท้เนาะปู่เนาะ
อืมเพราะมัน
เอาที่แรกซื้อจักงานหนึ่งซะก่อน
อืมเสท่าใดก็ได้
อย่าซื้อเที่ยละหลาย ซื้อเที่ยละงานซะก่อนคันเฮามีเงินญาติโยมเพิ่นโอนจตุปัจจัยมาซอยซื้อดินวัดดินว่าเฮาก็ค่อยเติมออกไปก็อย่าซื้อเที่ยละหลาย
อืม ก็ใจเนี่ยละเออบุญผ้ารวยนะครับไผเนี่ย
ผมพอด้วยครับ
ยัง
พรพระรวย
พงผ้ารวย
พรพระรวย สุพระ
พร
สุพา
รวย
ผ้ารวย
รวย
ครับ
ใจบุญ
ใจบุญจะบุญเห็นอยู่หรอก
สุสุพารวยน้ำปู
ครับ
อืมตุกผ้ารวยบ่
ครับกับช่องน้องใหม่
ค่ะ
ช่องอันบุญนำโชค
บุญน้ำโชคว่าแม่นใจบุญตัว
ครับ บุญนำโชคเป็นเป็นช่องไม่ช่อง
ใจใจบุญขึ้นก็จอก็จอ <laughs>
ช่องน้องไม่
ใจบุญพาโชค
ใจบุญพระโชคคนก็เบิ่งหลายอยู่
ครับ
เออมาอย่าจะไปนั่นเด้อเออเบิ่งโดดแต่ละเห็นว่าเออเบิ่งหลายอยู่
บุญนำโชคแล้วปู่อย่าอย่าลืมฝากนะ
จะพาไงมันมีทั่วประเทศจึงขี่ขั้นรับโทรศัพท์ด้วยนี่
อืมเอาอย่าไปกี่คาน
เมื่อคืนนี่เสียบกว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็สาม
ศรัทธานี่ เพิ่นศรัทธาเพิ่นค่อยโทรมาตัว
จังหวัด เออกันนะเป็นเมืองโคราชนี่หลายก็มู
ครับ
แล้วก็แค่เชียงใหม่
อืมมันก็ต้น
มีแต่พวกกัน
นี่ล่ะผู้ที่มาซอยเฮ็ดซอยสร้างน่ะผู้ผู้ที่โทรมานี่ล่ะ
เออ ติดที่ผู้ละสองสามแสน
ครับ
เออเอาหมดงวดนี้แต่ละ
ผู้ที่มาซอยเฮ็ดซอยสร้างก็มีแต่ผู้โทรมานี่ล่ะผมว่าจังซี่ดอก ว่าพื้นที่น่ะบ่ต้องไปซื้อเทละไร่ดอกเฮาซื้อเทละหน่อยซื้อเทละว่าก็ได้ตัวเนาะ
เออ
เออซื้อเทละลอกเทละว่าสองว่าไปเรื่อยๆ
ก็ว่าเออเมื่อเราเราสิ้นเดือนสิไปยังสิไปท้ายดอกว่าซั่น
มันตกตารางว่าเท่าไหร่นี่เอาไร่ละสามเท่าไหร่ก็ปู
บอกว่า เลยละสามหมื่นห้า
ไร่ละสามหมื่นห้า
แล้วมาเราสามร้อย
เรื่องไงแปลงงานนี่เพราะว่าสามแสนห้า
ตาราง ไร่หนึ่งมีจักตารางว่า
สี่ร้อยตารางวา
ฮะ
สี่ร้อยตารางวา
ถามอาจารย์พงษ์ถามอาจารย์
สี่ร้อย
เท่าไหร่อาจารย์
สี่ร้อยตารางวา
สี่ร้อยตารางว่าคูณเนาะบัดนี้มันตกตารางว่าแล้วเท่าไหร่ถ้าเทียผู้มีจิตตาเพิ่นบ่มีเงินหลายเพิ่นอยากเฮ็ดจักตารางว่าสองตารางว่าจัง
เออ เออ
ตารางวาละสามร้อยมั้ง
ซี่นะ ฮะ
ตารางวาละสามร้อย
มันสิติดสามร้อยจังไดเจ้านายสี่ร้อยตารางว่าฮะ
สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ
อันแม่นบ่ลองดูลองลองหารดู
แม่น
สามร้อยยี่สิบห้า
คูณสี่ร้อย
สามสิบนี่ละ
อืมหารต่อ
อ่าสี่ร้อย
สามหมื่นห้าคูณด้วย
สี่ร้อย
สี่ร้อยลองดู
รู้ด้วยค่ะ
เพราะว่าคนที่มีเงินเป็นก้อนสามหมื่นกว่ามาซื้อที่ให้รถ
ประมาณสามหมื่น เออสามร้อยยี่สิบห้านี่ละ
มันก็ยากอยู่นี่บัดนี้คันผู้น้อยเพิ่นอยากซื้อดินเข้าวัดคือกันแม่นบ่ล่ะ
สี่ร้อย
เพิ่นก็สิได้เฮ็ดได้
เออ เออก็มานี่รถฝากว่ากับมันเออ
ผู้ละตารางว่า
แสนสี่
ไว้ก็โอนมาหาปู่เพิ่นสิฝากผมมาเฮ็ดหยังเนาะก็โอนมาหาปู่เพิ่นเนาะ
ร้อยพันหมื่นแสนล้าน
มากับ
สิบสี่ล้าน
เอฟซีเพิ่นนั่นละเออ
ครับ
บอกไม่รู้จัก
ปู่ก็บ่อย่าง
ฮะ
สิบสี่ล้านพุ่นน่ะ
นั้นดอก
หารไหม
ต้องหาร
สามร้อย
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าหารด้วย
สามหมื่นห้า
หารด้วยสี่ร้อยตารางวา
สี่ร้อย
หารสี่ร้อย
เท่ากับ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
จุดห้า
จุดห้า
บ่แม่นดอก
ซิมมา
คิดไหมก่อน
มันกับสิเป็นหยังสิว่าแม่นกับเบิดอยู่กับเครื่องคิดเลขตัวนั้น
บ่เลยมันคิดบ่เป็น
อืม
ถ้าตัวกับสามหมื่นห้า
อืม
หารด้วยสี่ร้อย
แปดสิบเจ็ดจุดห้า
อืม
สิคูณสิให้กี่ได้หลาย
คูณกับสิบสี่ล้าน
บ่แม่นตารางว่าน่ะมันไร่หนึ่งมันสี่ร้อยตารางว่าบ่แทนนะ
แม่น
แม่นบ่
แม่น
ถือคนละเท่าไหร่ยี่สิบแปดบาท
แม่น
มันก็เท่านั้นตัว
แปดสิบเจ็ดบาท คนละ
แปด
ผู้ใด
แปดสิบ
สิบเจ็ดบาท
ก็เฮ็ดได้ตัวฮะ
เจ็ดบาทเออคน
แต่ละว่า
คนละแปด
คนละแปดสิบเจ็ดบาท
แปดสิบเจ็ด
เออ
ตั้งแปดสิบแปด
ตารางว่าละแปดสิบเจ็ดบาท
เออ
เอาแต่ละว่าละร้อยรวดเพื่อ
อืม
ตะบังตะวัง
อืม
ตารางว่าละร้อยไปโลด
ตารางว่าละแปดสิบเจ็ดบาท
อืม
มันแม่นบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อ
แปดสิบเจ็ดจุดห้า
ร้อยหนึ่ง
อืม
แปดสามแปดสิบแปดเอาพูละร้อยไปโลด
แม่นแล้ว
อืมเดี๋ยวเด้อ
ร้อยหนึ่งก็
ถึงแล้ว
สามหมื่นห้าคนละแปดสิบกว่าบาท
ร้อยตารางวากับหมื่นหนึ่ง
แปด
ตัดออกตัดออกได้เด้อล่ะมอง
แปดสิบเจ็ดจุด
เออร้อยมันก็คือไรหนึ่งมัน
มองเฮาเถียงกันอยู่นี่ตัดออกได้ก่อน
ตารางวาละร้อย
สี่หมื่น แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งให้
ตารางวาร้อยยี่สิบห้าบาท
เฮา
ตั้งว่า
เอฟ ซี ได้บัดเด้อปู่บอก
กันเด้อทำบุญ
เดี๋ยวยังบ่ทันทายอยู่เดี๋ยวนี้ให้ทายก่อน
ทำบุญทำกุศลกันว่าสิเฮ็ด ปู่เนี่ยว่าสิเฮ็ด ที่พักสงฆ์ เออไปถามเพิ่นถามข่าวๆเพิ่นว่าไร่หนึ่งก็ประมาณสามหมื่นห้า
ได้หนึ่งสามหมื่นห้า
เออสำหรับผู้มีเงินก็เท่าใดก็ได้เออเดี๋ยวจะศรัทธาเขาเนาะ
ผู้ละตารางว่าก็ได้
เออเออมีหน่อยพุทธตารางว่าหรือเครื่องตารางว่าหรือเท่าไรก็แล้วแต่
อืมให้ว่ามันตกตารางว่าหนึ่งแปดสิบตัวใด
เออแล้วเออ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
ตารางว่าหนึ่งตกตารางว่าละแปดสิบเจ็ดบาทเด้อพ่อพี่น้องเด้อเออสำหรับผู้ที่บ่มีหลาย
ทั้งปูนี่ก็อยาก
ก็เฮ็ดได้วันต่อไป
สร้างอยากแปลงอยากเฮ็ด เพราะ อยู่นี่มันก็ดีอยู่แต่หันมัน อยากไปเฮ็ดให้มันเป็น
ปู่อยากได้จักไรบัดนี้ไรคือสองไร
กิจจลักษณะ ก็ ซื้อจักสองไร่ก่อน
โอ้อยากซื้อจักสองไรก่อนเนาะ
อืมอยากได้จักสองไร่ก่อนพอมาเฮ็ดที่พักที่เศร้า
ครับ
เออหาเตียเนี่ยโยมมากก็เออได้มีที่พักที่เศร้าว่านี่ไฟมันก็ อยู่ใกล้ๆน้ำก็
ครับ
ไปไปเขาไป
ใกล้
ครับ
ถึงเนาะ
ๆเออมันบ่ไกลบางนี้
บัด บัดนี้ตอนนี้ก็ยังบ่มี
ยังบ่มีปัจจัย
กุฏงกุฏิยังบ่มีหม่อง อยู่หม่องเศร้าในช่วงนี้ก็ไปปักกดก่อนบ่ปู่
อืม อืมก็ว่าจังซั่นล่ะ
ไปปักกดไอ้อยู่หันซะก่อนเนาะปู่เนาะ
เออ เออเออยัง
ไปปักกดบอกเลขก่อนเด้อปู่ได้อยู่หันเด้อ
เออหันเถิกเรียกครับผู้ใดมีศรัทธาก็สิเหมาก็เหมารถ เพิ่นมีอยู่ที่อยู่แปดไร่ เพิ่นว่าสิ ให้ปู่หมดนี่ล่ะแต่ปู่ขอเพิ่นสองไร่ เออพ่อไปตั้งไปเช่าก่อนยังคอยเฮ็ดไป
อืม ครับ ครับ
ผู้มีศรัทธาก็แล้วแต่เนาะเอออยากสร้าง
ครับ
อยากซื้อมาหมดทีเดียวก็ได้ก็บ่เป็นหยัง
อืม
เออผู้มีก็สิบมีสิบบาทก็รวบรวมกันมา
อืม
อืมก็ฝากมานำแอดมินเพิ่นนี่ละ
หลายคนก็เป็นตารางว่าหนึ่ง
เออ
โอนมาบัญชีปู่โลดมันค่อยสำบาย เดี๋ยวผมสิทิมเบอร์โทรปู่ไปใต้คลิปนี่ให้เพิ่นโทรหาปู่ก็โอนเข้าบัญชีปู่โลด
แม่น ให้มันเรียกเขาก่อน
ครับ เว้าเพื่อน เอฟ ซี น่ะเลขเขาว่าเขาเพิ่นก็ซอยเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลน่ะ
เออเออ ก็มีหลายดอกเครื่องบุญพระโสกเนาะเป็นเกือบล้านละมั่งเดี๋ยวนี้
อันไหนปู่
เอ่อทั่วประเทศ เอฟ ซี ยังก็
โอ้ เอฟ ซี สองแสนกว่าปู่
สองแสนกว่าผู้ละสิบบาทเท่าใดล่ะ
ไม่บ่ว่าแล้วมันก็หลายอยู่น่ะ
สองล้าน <laughs> แม่นบ่
อืม ครับ
สองล้าน ก็บ่ขอขอตามศรัทธาเออแล้วแต่เออผู้ใดเพิ่น พอมีอยู่มีกินวัดติดหนี้ติดสินเออสิซื้อปูจากไรก็น่าสองไรก็น่าหรือสิซื้อหมดนี่ก็ ขออนุโมทนานำ
อืม
แล้วมันก็คือเฮ็ดมันก็เฮ็ดก็บ่ได้ว่าเออเฮาสิมีแต่ที่มันต้องมี กุฏิศาลา ก็เฮ็ดเป็นศาสนาว่าซุมื้อศาสนาก็อยาก นั่นอยู่ซุมื้อมันยังก็ขัดแย้งกันไปหมด
ครับ
โรคโควิดก็มาขัดแย้ง สารคามหมายว่าเขาติดตามเลยปู่แต่ก่อนนี่ถือทุกงวด เป็นปี ได้สุยแบบนี้ละ <laughs> บอกเขาตัวเดียวไปเพื่อถูก เถกตลอดปี จนในนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่งเขาโทษเขามา เสือว่าเรียกเลขเด้อบนก็คือ
เป็นตัวใด
หกเก้าศูนย์
สองตัวเด้ปู่
สองตัวบนคือเก้าศูนย์ล่างคือหกศูนย์
สามตัวไอ้หน้าสามตัวท้ายเด้
สามตัวเอ่อสามตัวล่าง ก็คือเจ็ดแปดแปด
อืม
เพิ่นมาเน้นให้ ล่างเด้อในปูสันลอตเตอรี่
ครับผม ครับผม
ก็แล้วแต่ คือหกเก้าศูนย์เนี่ยก็เคยมีโยมทั้ง สงขาโทรมาบอก
ครับ
ว่ามันไปออกเรียกกัน <coughs> มาเรียว่าสัน
อืมก็ไปออกไก่เท่าบัด
ออกตั้งสามตัวเลยว่าสันเอาอยู่กลางแจ้งมานี่ให้เทพเทวดารับ ฟัง <coughs> เอจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะตมิจันโตตะเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาจตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง พระลังพุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลก เปิดด้วยสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาล ขอให้เงินทองไหลมาเทมาดังสายน้ำพระแม่คงคาเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุ สัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมัง คารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
สาธ
อ้าวร่ำรวยุ ทุกคนทุกคนเด้อ
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากปู่สุยเนาะค่ะก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้พี่น้องป้องปายที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อทางช่องสีดำเนินการต่อไปได้เนาะค่ะย้อนพ่อแม่พี่น้องเขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มากดไลค์กดแชร์มาติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องค่ะ คิดสิ่งใดก็ให้ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จเนาะค่ะทำมาค้าขึ้นคิดหยังก็ให้เป็นเงินเป็นทองเนาะพี่น้องเนาะค่ะ คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้มีแต่แนวเฮงเฮงรวยรวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้มีแต่ความ สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ